แล้วก็ ตามไปหน่อยเนาะ เต้าทำจุดสี่ จุดสามสี่ ที่นี่กับไปที่หันหน้านี่กับแบบกัน
นี่พี่ลงไลน์แล้วอะค่ะ ก็ยังงงว่าเอ๊ะ9 โมงหรือ9 โมงครึ่ง
เมื่อซันผมจะสั่นไอ้เหมือนกัน สั่นมัน
ตกมาก
แต่เบือนหน้าหนีเลย
เออเหมืองแดงมาใช่ไหมใช่เหรอ
นี่สถานธนานุบาล
แล้วเหมือนเด็กที่อยู่เหมืองแดงจังเลยอ่ะ
เหลือหัวข่วง
แต่ว่ามีบางคนเปิดไข่กินก็เตี๋ยวผูกคงกันไหมโอ้เลย
นี่ เตี๋ยวไงสั่งอะไรกัน
วันนั้นสั่ง
อันนี้ก๋วยเตี๋ยว
แต่ดีเนาะน้อยนี่ดี เป็นเรื่องโอ้มา
ที่หอเข้ามาแล้ว
คือร้อนกิน
ของล้ำของเจ้า
อะไรอย่างนั้น
ลาบป่ะ
อ๋อลาบป่า
ของใครของมันเนาะ ยืนเลยนะเจ้าเว้นระยะห่างคนต้องเข้าไปใกล้กันนะเจ้าอยู่
นะ
คือกับหน่วยงานต่างๆในสังกัดเทศบาลเพื่อใช้ในการป้องกันและควบคุมโรค
ท่านสื่อมวลชน ท่านผอโรงเรียนนะครับทุกโรงเรียน รวมถึงขนส่งแล้วก็รถจำนำ อันนี้ก็คือเป็น มันได้ระบาดไปแล้วก็แบ่งเบาไประยะหนึ่งมันระบาดใหม่ก็คงจะต้องถือว่าการที่มอบในครั้งนี้ก็คงจะบริสิ้นสุดอยู่ที่ครั้งนี้ครับนะครับถ้ามันหมดจะได้ก็สามารถจะขอเสนอ ขึ้นมาได้ครับอันนี้เรื่องที่หนึ่งนะครับเรื่องที่สองนี่ก็คงจะทราบที่ว่าด้วยความห่วงใยของหมู่เราทุกคนเขาก็ได้จัดซีนป้องกันโควิด ตั้งงบไว้ 16,800,000 บาทจากเงินสะสมผ่านสภาไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าอย่าได้ซื้อมาได้ซื้อกี่โดดโดดไปคืออย่างไรเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องของกระบวนการจัดซื้อจ้างซึ่งจะต้องเป็นนโยบายของภาครัฐที่จะต้องสนับสนุนมาที่เทศบาลข้างหนึ่งว่า ก็จะมีนโยบายแบบไหนนะครับอันนี้ก็ถือว่าอย่างน้อยเขาก็มีเงินสำรองละเพราะในช่วงจากนี้ไปเป็นช่วงเลือกตั้งประมาณ3 เดือนกว่าจะมีคณะผู้บริหารชุดใหม่ แล้วก็เขาจะคิดชี้พื้นขายได้พ้องอย่างไรนี่คงจะเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับอันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของโควิดที่คิดว่าร้อนแรงในขณะนี้
ก็ขอนำเรียนท่านสื่อมวลชนว่าขอแก้ไขหน่อยนะเจ้าอันดับที่สองนะเจ้าขอเรียนเชิญโรงเรียนเทศบาลวัดสวรรค์นิเวศเจ้า ได้มอบอุปกรณ์ เจ้า ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้เดี๋ยวเจ้าก็มาจากแล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆ ตามที่โรงเรียนได้เสนอขอมา ลำดับต่อไปเจ้าโรงเรียนเทศบาลวัดเรียนเทศบาล วัดเจมงคลประมาณเตือนเนาะเขาก็จะมอบของต่างๆนะเจ้าอันดับแรกเจ้ามอบกับของทางเมืองแพร่ซึ่งเป็นกองที่มีพี่น้องประชาชน มาที่ตอนนักนะเจ้า ก็จะมอบให้แต่ละกล่องนะเจ้าซึ่งแต่ละกล่องนั้นก็จะมีพี่น้องประชาชนมาที่ตอน ฆ่าเชื้อโรคนะเจ้าแห่งทางหนึ่งเป็นการป้องกันนะเจ้าจะโรคต่างๆ แล้วก็โรคโควิด-19 ด้วยเราจะร่วมด้วยช่วยกันนะเจ้าเราทำทุกวิธีทางเจ้าเพื่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนทุกท่านเพราะฉะนั้นนะเจ้าในวันนี้การสัญจรอาจ ของปัญหาฝุ่น PM 2.5 ตัวนะเจ้า
ครับตอนนี้ไปหาไม่เจอ